สวัสดีครับ ก็ช่วงหลังโควิดนะครับ ก็วันนี้พามากินไก่อบฟางลุงพินที่นครชัยศรีก็เราเคยมาครั้ง EP ก่อนนะครับผม ก็ตัวใหญ่ ๆ นะครับผม 180 บาท ไก่อบฟางลุงพินนครชัยศรี เดี๋ยวนะครับนี่ครับ นี่ใหญ่ ๆ เลยแต่ละชิ้นนะครับผมต้องขออภัยนะครับใช้มือนะครับ นี่ครับผมมีน้ำจิ้มสองแบบเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ลุงพินมีข้าวเหนียวมีส้มตำที่ร้านนะครับผมมีโต๊ะนั่งดีมากเลย ไม่ได้มานาน เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับผมนี่น่อง อื้อหือเด็ดขาดมากนะครับ ก็ใครมีโอกาส มานครชัยศรีนครปฐมก็อยู่ตรงข้ามวัดไร่ขิงนะครับ ไม่ไกลอร่อยมากครับไก่อบฟางลุงพิน ครับผมมากินข้าวด้วยกัน ขอบคุณครับ